ตำนานยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพธิ์ วัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้ง มียักษ์ชื่อสหัสเดชะ และวัดพระเชตุพนวิมลมังคาราม หรือวัดโพธิ์ มียักษ์ชื่อทศกัณฐ์ ทั้งสองจะยืนประจำการอยู่หน้าประตูวัดทั้งวันทั้งคืน เพื่อปกป้องวัดจากอันตราย เรื่องเล่าขานกันว่า วันหนึ่งสหัสเดชะ และทศกัณฐ์เกิดมีความขัดแย้งกันเรื่องที่ดินที่แบ่งแยกระหว่างวัดทั้งสอง เมื่อทั้งสองไม่สามารถหาข้อตกลงได้ จึงสู้กันเพื่อแก้ปัญหา การต่อสู้ระหว่างยักษ์ทั้งสองเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดและทรงพลัง สร้างความเสียหายให้กับบริเวณรอบๆ และทำให้ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว ยักษ์วัดพระแก้วจึงมาหยุดการต่อสู้ ยักษ์ทั้งสองจึงตระหนักถึงความผิดพลาดของตนเอง พวกเขาหยุดการต่อสู้ และหันกลับมาสร้างความสมานฉันท์กัน สหัสเดชะและทศกัณฐ์ตกลงที่จะปกป้องวัดของตนเอง และให้ความเคารพซึ่งกันและกัน จากนั้นเป็นต้นมา ยักษ์ทั้งสองกลับมาเป็นผู้พิทักษ์ที่สงบ และซื่อสัตย์ของวัดแจ้งและวัดโพธิ์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย ขอบคุณครับ